สวัสดี นักเรียนภาษาขืนตังหลาย มา กำนี้เข้ามาสู่วิดีโอลำดับตี้ 6 ค่ะ เฮาได้เฮียนสัง เฮามาปืดปั๊บกำเดียวค่ะ อย่าไปไปท่า 1 ท่า 2 ปืดปั๊บเข้าไป เข้ามาหน้าตี้ 56 ค่ะนะ เฮาตี้ใคร่เข้าเฮียนเข้าสู่บทเรียนตี้ 5 บทเรียนตี้ 5 นี่ เฮาก็ตี้ว่าด้วย ไม้เก๊ะ ไม้เก๋ ไม้เก๊ะ ไม้เก๋ มาว่าไปจอมกั๋น ไม้เก๊ะใส่มะว่าเมะ ไม้เก๊ะใส่สะว่าเซะ ไม้เก๊ะใส่ละว่าเละ ไม้เก๊ะใส่คะว่าเคะ ไม้เก๊ะตั๋วนี้ นักเรียนตังหลาย เหมือนตี้ก็เตรียมเหมือนนี้นะ มีตั๋วหางอะไปไต่นะ เหมือนตี้ก็เตรียมเหมือนนี้ เก๊ะ เละ เหมือนนี้ก็มี เอาเป๋นว่าเฮียนเหมือนตี้หนังสือตี้ตุ๊ปี้สอนไปเกิน แล้วก็รายละเอียดมัน ตั๋วไหนเป๋นตั๋วไหน เฮาก็ว่ากั๋นแคมๆ แถงกำนึ่งเนาะ ว่าอี้ไปจอมกั๋น ไม้เก๊ะใส่มะว่าเมะ ไม้เก๊ะใส่สะว่าเซะ ไม้เก๊ะใส่ละว่าเละ ไม้เก๊ะใส่คะว่าเคะ กำนี้เป๋นไม้เก๋เสียงยาว ไม้เก๋ใส่จะว่าเจ ไม้เก๋ใส่ปะว่าเป ไม้เก๋ใส่กะว่าเก ไม้เก๋ใส่สะว่าเส ไม้เก๋ใส่ตะว่าเต ไม้เก๋ใส่ยะว่าเย ไม้เก๋ใส่ระว่าเร ไม้เก๋ใส่อะว่าเอ ไม้เก๋ใส่ตะว่าเต ไม้เก๋ใส่นะว่าเน ไม้เก๋ใส่ดะว่าเด ไม้เก๋ใส่ผะว่าเพ ไม้เก๋ใส่คะว่าเข ไม้เก๋ใส่ปะว่าเป ไม้เก๋ใส่จะว่าเจ ไม้เก๋ใส่บะว่าเบ ไม้เก๋ใส่ละว่าเล ไม้เก๋ใส่งะว่าเง ไม้เก๋ใส่คะว่าเค ไม้เก๋ใส่ทะว่าเถ อันนี้นักเรียนไปฝึกอ่าน กำนี้มา บทฝึกหัดอ่านตี้ 5 ตาเส มีเจ มาเล เจ ฟา เวลา เสเวลา เจสาลา อามีเจ กาตาเส มาเลขา อันนี้ไปฝึกอ่าน กำนี้สืบต่อไป บทเรียนตี้ 7 บทเรียนตี้ 6 บทเรียนตี้ 6 นี่ เฮาก็ตี้ว่าด้วยไม้แก๊ะ ไม้แก๋ สองตั๋วนี้ ไม้แก๊ะ ไม้แก๋ ว่าด้วยเรื่องไม้แก๊ะก็เตรียมอันนี้ไปก่อน แล้วก็ลางตี้ลางแห่ง ลางครูบาอาจ๋ารย์ก็ใจ๊เหมือนนี้ มีตั๋วหางอาไปไต่ นี่ไม้แก๊ะ ไม้แก๋ แล้วก็เปิ้นว่าแต๊ะก็ให้ดี มีหลายปั๊บหลายหน่วยตี้เตรียมเปิกกั๋นไป เพราะฉะนั้นก็ขี้คร้านแกะ ว่าเฮียนไปจอมหนังสือกั๋น แล้วก็ตั๋วไหนเป๋นตั๋วไหนก็ว่ากั๋นตังหลังเนาะ เฮียนเหมือนอี้กั๋น ไม่แกะ ไม่แก ไม่แกะใส่ปาว่าแปะ ไม่แกะใส่ตะว่าแตะ ไม่แกะใส่ตะว่าแตะ ไม่แกะใส่กะว่าแกะ ไม่แกะใส่จะว่าแจ ไม่แกะใส่ปะว่าแป ไม่แกะใส่กะว่าแก ไม่แกะใส่สะว่าแส ไม่แกะใส่ตะว่าแต ไม่แกะใส่ยะว่าแย ไม่แกะใส่ระว่าแร ไม่แกะใส่อะว่าแอ ไม่แกะใส่ตะว่าแต ไม่แกะใส่นะว่าแน ไม่แกะใส่ดะว่าแด ไม่แกะใส่ผะว่าแพ ไม่แกะใส่คะว่าแข ไม่แกะใส่ปะว่าแป ไม่แกะใส่จะว่าแจ ไม่แกะใส่บะว่าแบ ไม่แกะใส่ละว่าแล ไม่แกะใส่งะว่าแง ไม่แกะใส่หะว่าแห ไม่แกะใส่ผะว่าแผ นักเรียนไปฝึกหัดอ่าน หื้อมันจ๋ำได้ มา กำนี้มาบทฝึกหัดอ่านตี้ 6 กาแก แวะ มา ขาแค่ แตนา ปาแห ปูขาแค่ แวะมาดู ตูมีแป ตาแขดี อามีแป อันนี้เป็นบทฝึกหัดอ่านตี้ 6 ก็สุดลงไป ใค่ลืมหลายหอบ ใค่หมอหลายหอบ นักเรียนไปเปิดวิดีโอลืมไปลืมมาหลายๆ ปอกเอานะ หลายๆ ปอกเอา แล้วก็หื้อมันจ๋ำ กันว่าได้แล้วก็ข้ามไปบทเรียนสืบต่อไป กันว่าบ่ได้แต่ก็เปิดวิดีโอซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็เตรียมจอม ฝึกเตรียมไปจอม ฝึกว่าไปจอม แล้วก็เหลือเสียนี้ในแต่ละปับแต่ละหน่วยนั้นก็ตี้มี อันนี้เต็มมีบทฝึกหัดมันตี้มีก็บ่เป็นสัง ฝึกเตรียมไป ฝึกอ่านไป เพราะฉะนั้นวิดีโออันนี้ก็ขอไว้กันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ.